สวัสดีครับ ผมดอยจากพาเล่นเกมนะครับจะมาแนะนำเกม Spot It นะครับโดยที่เกมนี้นะครับจะสามารถเล่นด้วยกัน 5 วิธีด้วยกันเดี๋ยวดูกันครับว่าเล่นยังไงบ้าง วิธีแรกนะครับเราจะแจกการ์ดนะครับคนละ1ใบ เรียกว่าวิธี The Tower นะครับแล้วเราก็เปิดการ์ดตรงกลางนะมาดูว่านะครับรูปไหนนะครับเหมือนกับในการ์ดของเรานะครับแล้วก็บอกสิ่งนั้นนะครับ เช่นอันนี้ตีนกบนะครับจิ้มไปแล้วก็หยิบมานะครับเกมนี้นะครับคนที่จะชนะคือคนที่หารูปภาพเหมือนนะครับได้ซึ่งทำให้ Tower ของเขาเนี่ยสูงที่สุดนะครับนี่แบบ The Tower แบบที่2นะครับเรียกว่า The Well นะ The Well เลยแจกการ์ดนะครับเท่าๆกันนะเป็นกองเท่ากัน แล้วก็เลือกการ์ดหนึ่งใบตรงกลางครับ The Well เหมือนกับเราโยนใส่บ่อน้ำนะเราดูนะครับว่าภาพเนี่ยนะครับอันไหนที่มีอยู่นี้บ้างครับ แล้วเราก็บอกภาพนั้นเสร็จแล้วก็โยนเข้าไปในบ่อน้ำซึ่งใครหมดนะครับก่อนแปลว่าคนนั้นก็ชนะนะครับแบบที่3นะครับเรียกว่าแบบ Hot Potato นะครับผมขอยืมว่าอันนี้สมมติที่เป็นมือนะสมมติเล่นกัน4คนแบบนี้ เล่นกัน4คนนะครับ นี่4คนนี้นะครับหยิบมาคนละ1ใบแต่รอบนะครับหยิบคนละ1ใบจากนั้นนะครับ Hot Potato นะครับมันฝรั่งร้อนๆเนี่ยครับเราก็จะเอารูปภาพนี้ที่เราเห็นว่าเหมือนกับอยู่ในของเพื่อนนะครับเอาไปใส่มือเพื่อนนะครับเช่น ในรูปนี้นะครับผมเห็น นี่หอยเม่นนะครับก็หอยเม่นนะครับโยนใส่มือเพื่อนเลยอย่างนี้เลยนะครับเหมือนกับมันร้อนนะครับเสร็จแล้วก็ถ้าเพื่อนนะครับเห็นอันอื่นอีกเพื่อนสามารถนะครับโยนใส่มือเพื่อนอีกนะครับโยนไปโยนกันมาจนสุดท้ายนะครับมีคนใดคนหนึ่งเนี่ยถูกไว้เหลืออยู่คนเดียวแบบนี้คนนี้นะครับก็จะแพ้ไปก็คือเกมมันจบในรอบสั้นนะครับในรอบเล็กนะแล้วก็เอาเนี้ยคว่ำไปหน้าตัวเองแล้วก็เริ่มกันใหม่ครับแบบนี้ไปเรื่อยๆนะเรียกว่า hot potato นะครับ แบบที่4นะครับเรียกว่าแบบ the poison gift นะครับก็คือ ของขวัญยาพิษนั่นเองนะครับแบบนี้นะครับเราก็จะเอาการ์ดนะครับกองตรงกลาง แบบนี้นะครับแล้วก็ทุกคนก็จะได้การ์ดคนละหนึ่งใบแบบนี้นะครับ เรียบร้อยนะเสร็จแล้วนะครับเราก็จะหานะครับว่าอะไรเหมือนเช่นผมเป็นเจ้าของแผ่นนี้นะผมเฮ้ย คลื่นน้ำ โยนใส่นะเหมือนกับโยนพิษโยนพิษใส่เพื่อนนะครับซึ่งเกมนี้นะครับใครมีไอ้นี่การ์ดเยอะสุดก็จะเป็นคนแพ้ใครมีน้อยสุดก็ชนะนะครับอันนี้แบบ Poison Gift นะครับแบบที่5สุดท้ายเรียกว่าแบบ Triple นะครับแบบนี้นะครับเราจะเรียงการ์ดด้วยกันทั้งหมด9แผ่น แบบนี้9แผ่นแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะหานะครับหาของที่เหมือนกัน3ใบนะครับเราก็ดูนะครับว่าเหมือนอันไหนเหมือนกันบ้างเช่นผมหาเจอ ตีนกบตีนกบตีนกบปุ๊บเก็บมานะครับแบบนี้ต้อง3ใบนะอันอื่น2นะแต่นี้เหมือนกัน3ใบเก็บไว้นะครับทุกคนก็ค้นหาจนครบหมดนะครับแล้วก็เอาการ์ดมาเรียงใหม่ใครได้การ์ดเยอะสุดชนะนั่นก็เป็นวิธีการเล่น Spot It นะครับลองไปได้ดูนะครับมีทั้งหมดเพื่อนชอบรูปแบบไหนกันบ้างนะครับลองคอมเมนต์ใต้ล่างได้นะครับ